ทำตามแผนไว้ เชื่อมั่นในแผน อย่าไปด้นสด อย่าเชื่อใจใคร ต้องชิงความได้เปรียบ สู้เฉพาะในศึกที่มีคนจ้างให้สู้ ห้ามมีความเห็นใจ ความเห็นใจคือจุดอ่อน จุดอ่อนคือความเปราะบาง ในทุกขั้นตอนที่ได้ลงมือไป ถามตัวเองไว้ ทำแล้วได้อะไรกลับมา นี่แหละสิ่งที่จำเป็น ที่คุณต้องทุ่มเทกับมัน